สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้ซีรีส์คลายจิตคลายทุกข์นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้จะพูดถึงเรื่องเอ่อ ไม่มีใครสนใจใครจริงนะครับนะทุกปฏิสัมพันธ์ล้วนเพื่อตัวเองนะครับ อันนี้คือพูดถึงพื้นฐานของสรรพสัตว์เลยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มจากขอขมากรรมก่อนนะทุกท่านก็น้อมตามเฉยๆเนาะ อ่ะกรรมใดๆก็ตามที่หมู่เหล่าเราท่านทั้งหลายนะอ่า ได้เคยมีต่อโลกธาตุต่อสังวัฏต่อผู้คนทั้งหลายมาไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม การเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันด้วยความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทั้งหลายความ เอ่อ เห็นอกเห็นใจก็ตามนะความปฏิเสธปฏิฆะความพยาบาทอาฆาตแค้นนะหรือสิ่งใดก็ตามนะที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมาด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหลายเป็นไปด้วยการเบียดเบียนเป็นไปด้วยการตั้งเอาทั้งหลายนะการทั้งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะความห่วงใยความกังวลนะที่เคยมีต่อ ลูกหลานบริวารคนในครอบครัวตระกูลก็ตามนะนะต่อทุกๆภาคส่วน ทั้งหมดทั้งสิ้นนะจนกลายเป็นความวกวนสารวนร่วมกันไม่คลิกไม่ได้คลี่คลายสว่างไสว ไม่ได้พาจบพาดับร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้น นะทุกกรณีกรรมทุกเวทกรรมที่เคยใช้จิต นะใช้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นะในทางที่ไม่เหมาะไม่ควรทั้งหลาย นะกับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์นะหรือว่า ใช้เพื่อสนองตนเองทั้งหมดทั้งมวลก็ตามนะจนกลายเป็นความมืดมนนะในจิตในใจแห่งตนทั้งหมดทั้งสิ้น น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของหมู่เหล่าเราท่านทั้งหลาย นะพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโสโส โอเคนะครับนะก็ <coughs> เหมือนเดิมเนาะอ่ะมา นั่งหลังตรงนะครับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเปิดไว้เชื่อมโยงกับทุกอย่างรับรู้ทุกอย่างไปแบบไม่ต้องใช้ความเห็นความหมายอะไร ไม่ต้องกำหนดจดจ่อไม่ต้องเพ่งไม่ต้องจ้องไม่ต้องโฟกัสไม่ต้องเอาชัดไม่ต้องลงรายละเอียด ไม่ต้องเน้นรู้เน้นเห็นนะครับทุกอย่างสักแต่รู้สักแต่เห็นไปมีแว่นถอดแว่นนะครับปล่อยคลายๆไม่ต้องสำรวมกายไม่ต้องสำรวมจิตนะครับไม่ต้องตามดูตามรู้นะครับ เพราะว่าปกติอ่ะ จะมีความหมายไม่มีความหมายเรารู้อยู่แล้วตลอดนะครับ นะแต่ที่รู้แบบไม่มีความหมายเนี่ยเรียกว่ามหาสติ นะพี่น้องว่าคือเวลาเราไปทรงในรู้อ่ะมันจะรู้ตลอดอ่ะรู้เรื่องรู้ราวอะไรรู้ไปหมดนะครับ อันนี้เรียกเป็นการปรุงแต่งในรู้ทั้งหมดนะครับก็คือ พอเราปล่อยคลายๆจากตัวรู้เนี่ยนะแบบไม่มีความหมายในการรู้ไปอ่ะนะ รู้ไม่รู้ไม่เอาเห็นไม่เห็นไม่เอาสัมผัสไม่สัมผัสไม่เอารู้สึกไม่รู้สึกไม่เอา ชัดไม่ชัดไม่เอาใช่ไม่ใช่ไม่เอาชอบไม่ชอบไม่เอาชังไม่ชังก็ไม่เอา มีความหมายไม่มีความหมายก็ไม่เอา คือไม่ไม่ไม่เอาเนี่ยไม่ใช่เป็นการพิเศษนะคือไม่มีมันไม่มีความหมายอยู่แล้วทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะรูปธรรมนามธรรมจับต้องได้จับต้องไม่ได้เป็นความรู้สึกที่คิดอารมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ภายนอกภายในนะครับ แม้กระทั่งสัญญาความจำก็ยังไม่มีความหมายจริงเลยนะครับมันเป็นปฏิกิริยาของความหลงต่อความหลงไปเรื่อยๆนะมันคือไม่ให้ค่าให้ความหมายนะครับ นะเมื่อตรงต่อที่ไม่เนี่ยคือตรงต่อ เอ่อนิโรธนิพพานนะหรือว่าไม่มีโมหะซ้อนรู้เนี่ยนะ เอ่อจิตผู้รู้มันก็จะหมดความเป็นจิตผู้รู้มันจะกลายเป็นมหาสติมหามหาสมัญญะ คือมันรู้ของมันเองแต่มันจะรู้แบบไม่มีความหมายในรู้มันคือมันจะเหมือนรู้ไม่รู้อะไรนะครับ นั่นแหละ ตัวรู้ตรงนี้แหละมันจะสว่างนะ มหาสติเนี่ยมันจะสว่างนะแต่จิตผู้รู้ไม่สว่างนะฮะจิตผู้รู้ไม่สว่างนะ นั่นคือตรงต่อนิโรธนิพพานแล้วเราก็ใช้จิตที่มันมีอยู่เลยแหละอายุรกรรมเราไม่หมด กายจิตเรามันจะเป็นรังของวิบากที่มันจะ กดดันอยู่ตลอดเวลานะมันมันไหลเข้ามาตลอดนะวิบากเนาะ เราก็ใช้จิตที่มันมีอยู่นั่นแหละกระจายออกเป็นสื่อในการโปรด นะครับกระจายออกแผ่ไปให้ทุกทิศทางเลยนะครับ ไม่ต้องมีเงื่อนไขในการให้นะครับไม่ต้องมีเงื่อนไขในการแผ่ นะครับไม่ใช่ว่าไอ้คนนี้เราเกลียดเราไม่ให้ให้ไปเลย นะครับเพราะว่าเกลียดนั่นคือแง่มุมของเราเอง ชอบก็คือแง่มุมของเราเอง ไม่พอใจก็คือแง่มุมของเราเองก็คือของเราเองทั้งหมดนะครับ นั่นคือเราก็แผ่ไปแบบไร้ขอบเขต นะไม่มีเงื่อนไขให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณเหมือนกันหมดนะครับ ชอบไม่ชอบจะล้างตัวมันเองไปด้วยล้างสรรพสัตว์ไปด้วยพร้อมกัน นะกระจายออกให้ไปทิ้งไปกระจายออกให้ไปทิ้งไปแบบไม่ดีๆ นะครับ ให้อย่างนี้ตลอดนี่เรียกว่าการโพร่งนะครับนะ คือ ถ้าไม่มี ซีรีส์คลายจิตคลายทุกข์ช่วงไหนก็ตามโปรดเองดูคลิปเก่าก็ได้หรือไปดูสัจธรรมไลฟ์ก็ได้นะครับ ตามไปเลยนะครับเดี๋ยวมันจะคลายออกเองคลายออกทั้งความทุกข์ความ สุขมันจะจืดจางไปเองทั้งหมดอ่ะนะ เออเพราะสุขกับทุกข์มันมาพร้อมกันมันมาด้วยกันนะมันเปรียบเทียบเทียบเคียงกัน นะครับนั่นคือให้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่เรียกว่าการโพร่งนะครับทีนี้มีเรื่องการใช้นุสตินะครับก็คือการใช้ประโยคหรือวลีที่เป็นสมมติบัญญัตินะครับ แล้วเวลาใช้นุสติก็เราดำริออกไปหรือนึกออกไปหรือใช้จิตพูดออกไปก็ได้นะครับ ใช้เป็นสื่อไปพร้อมกับการโพร่งนะครับภาคทิพย์จิตวิญญาณทั้งหลายก็จะรับได้ชัดขึ้นเร็วขึ้นนะแล้วก็ เอ่อมันจะเคลียร์วิบากได้ ง่ายขึ้น <coughs> นะเพราะว่าบางคนเนี่ยพอใช้จิตกระจายออกอย่างเดียวเนี่ยมันมันไม่ชัดสำหรับตัวเองเนาะ แต่ว่าเวลาเราใช้ประโยคหรือวลีเหล่านี้เป็นนุสติเป็นสื่อ มันจะชัดขึ้นสำหรับเรามันจะออกง่ายขึ้นเนี่ยพูดง่ายๆเนาะเออนั่นแหละ เราก็ใช้ไปนะครับแล้วก็ดำริออกไปเลยเวลาใช้ก็ดำริออกไปแต่ว่าอย่าท่อง นะสำคัญเลยคืออย่าท่องเพราะการท่องคือการตอกย้ำ นะแต่ว่าการใช้อนุสติเนี่ยเป็นการคลายให้คลายช่วยจบช่วยนะครับ นั่นคือถ้าท่องเมื่อไหร่ ไม่เป็นผลเลย นะครับมันจะกลายเป็นการตอกย้ำอ่ะเหมือนการสะกดนะครับสะกด ท่องจำก็ไม่ได้อาขยานก็ไม่ได้ ทำเป็นสุบทสวดเป็นคาถาก็ไม่ได้นะครับนะ เออทุกอย่างเนี่ยนะก็ดำริไปเลยทุกอย่างใช้คำทุกอย่าง มันจะได้สลายแง่มุมในจิตในใจนะทุกอย่างก็ปลงตัวปลงเองวางตัววางเองเนี่ยนะ ทุกอย่างก็ละตัวละเอง <coughs> นะทุกอย่างก็ไม่ใช่ที่ไหม้หรือไม่ไหม้นะ เออคือมันไม่ต้องไปคอยไหม้คอยไม่ไหม้อะไร คือมันไม่มันไม่ต้องไปคอยวางคอยไม่วางอะไร ทุกอย่างนะทุกอย่างมันวางตัวมันเองแล้ว นะแค่ไม่ตอกย้ำอะไรใหม่ลงไปไม่ตอกย้ำสิ่งใหม่ลงไปมันคลายตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ ก็ให้อย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะคลายทิ้งไปนะจบช่วยคลายช่วยไป อนุภาพที่แผ่ออกไปเนี่ยเวลาสรรพสัตว์เขาคลายตาม นะอนุภาพเหล่านั้นที่เขาคลายออกอ่ะมันก็สะท้อนกลับมาอีก นะครับมันจะเป็นวัฏจักรของความสว่างที่มันช่วยกันไปเรื่อยๆ นะครับ นะอย่าคิดว่าอุ้ยเราโปรดคนเดียวไม่ภาคทิพย์จิตวิญญาณ เหล่าเทวดาเหล่าพรหมนาคาอะไรก็ช่วยกันหมดแล้วตอนนี้นะ ช่วยกันหมดนะครับนั่นคือเราก็โปรดไป <coughs> นะให้ไปทิ้งไปเงี้ย นะอนุสติไปนะทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ที่ไหม้หรือไม่ไหม้นะ เออไม่ใช่ที่พ้นหรือไม่พ้นไปเลยนะไม่ต้องไปดิ้นหนีดิ้นสู้กับอะไร โปรดอย่างเดียวเรื่อยๆนั่นแหละ นะครับ อย่างเงี้ยมันก็คลายความเป็นตัวเองไปด้วยความที่มันเคยระคายเคือง หงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญขี้บ่นขี้จุกจิกขี้ ขี้ทั้งหลายนะ มันจะเริ่มคลายออกมันจะเริ่ม มันจะเริ่มเรียกว่าไม่อะไรไปเองนะมันจะเริ่มจืดจางจางคลายไปเองนะครับแล้วก็ให้ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ คลายทิ้งคลายเอง <coughs> นะ ฝึกไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ นะโดยเฉพาะพวกคำคนทั้งหลายเราไม่ต้องเอามาใส่ใจนะครับ นะเพราะว่า เรายังหลงเลย นะเรายังหลงไปมีแง่มีมุมไปชนไปปะทะกับคนอื่นตลอดเวลานะครับ ก็อย่างที่บอกไงมันเกิดจากตัวเองทั้งหมดอะนะ มันคือการที่เอาคำคนอื่นมา มาใส่ใจมากนะฮะไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามนะ มันก็จะกลายเป็นแง่มุมเหมือนกันนะเป็นแง่มุมเหมือนกันแล้วก็ทุกอย่างทุกเรื่องของทุกคน เขาปฏิสัมพันธ์ทุกอย่างก็คือมันเขาทำเพื่อตัวเองหมดแหละ คือไม่งั้นคือปกติแล้วเราถูกวิบากขับเคลื่อนขับดันอยู่ตลอดเวลานะครับ นะ เพราะนั่นคือข้างในอ่ะมันจะปะทุอยู่ตลอดนั่นคือมันต้องหาที่ระบายหาที่ผ่อนคลาย นั่นคือปฏิสัมพันธ์ทุกอย่างที่ผู้คนทั้งหลายมีให้แก่กันและกันเนี่ย ทุกอย่างล้วนมุ่งไปสู่จุดเดียวคือทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจ นะหรือว่า คลายทุกข์ออกไปให้คนอื่นก็แล้วแต่คือเขาไม่สนใจหรอกนะครับ นั่นคือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้บางคนก็สนองความอยากดีของตัวเองไง ก็ คอมเมนต์ไปด้วยความหวังดีความปรารถนาดีแล้วแล้วแต่นะครับ แต่ทำไมทำไม บางครั้งคนที่หวังดีกับเราทำไมเรารู้สึกรำคาญ ทำไมรู้สึกอึดอัด นึกภาพไหม เพราะว่ามีตัวมีตัวอัตตานี่แหละซ้อนลงไป นั่นคือเขาอยากจะรู้สึกว่าเป็นคนดีเขาเลยต้องให้สิ่งเหล่านั้นออกมา ทุกปฏิสัมพันธ์เป็นอย่างนี้หมดนะครับนะเพื่อตัวเองล้วนๆเลยเพื่อหล่อเลี้ยงความเป็นตัวเอง นั่นคือจากนี้ไปแล้วก็ จบช่วยคลายช่วยใช้อนุภาพเนี่ยจบช่วยคลายช่วยไป นะครับ นะคือปรารถนาดีให้มันน้อยลงหน่อย เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยจริง นะครับมันเป็นแค่ความรู้สึกที่คุณอยากจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดี นะเออ นะแต่ไม่ใช่ไม่ได้ห้ามนะคือหมายว่าคือทำอะไรก็ตามเนี่ย แบบไม่ต้องคาดหวังผลมัน <coughs> ทำทิ้งเลย นะครับทำทิ้งทำสละทิ้งไป นะ ทุกอย่างสละตัวสละเองไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับดีก็ไม่เอา <coughs> อย่างเงี้ยนะ มันก็กลายเป็น มันกลายเป็นสละของสละการสละที่แท้จริงคือถ้าเป็นอย่างเงี้ย คนที่คนที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเขาจะไม่อึดอัดขัดเคืองอะไรไหม อืม เปลี่ยนนะเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนนิดหนึ่งนะ เออนั่นแหละก็ให้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทุกการสัมพันธ์นะ แบบว่างรองรับ ว่างรองรับนะฮะ นุสติไปโพล่งไปว่างรองรับดีๆนะครับ ก็จะเป็นความคลี่คลายจะไม่กดดันนะ เออเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย แต่ถ้ามีหน้าที่การงานทำก็ต้องทำนะไม่ใช่แบบไม่อะไรไม่ ไม่ตัดสินให้ค่าตีความในงานอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ นะ คือทำงานก็ต้องทำ นะ จะตัดสินให้ค่าตีความทำได้นะครับแต่ว่าเวลาโปรดแต่คือไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยคือชั่วคราวนะ เป็นสมมุติอุปโลก เป็นบทบาทอุปโลกสมมุติชั่วคราวที่ต้องใช้กรรมในลักษณะนั้นก็ตามนะครับ อย่าไปจริงจังนะ นะเออคือ ตำหนิแล้วแล้วไปนะผิดแล้วก็แล้วไปอะไรเงี้ยแก้กันไปนะครับแต่อย่าไปจริงจังแบบไปตอกย้ำไปเยาะเย้ยไปถากถางอะไรตลอดเวลาไม่ได้นะครับ นะคือมันจะกลายเป็นกรรมซ้ำกรรมซ้อนไปเรื่อยๆนะครับ นะทุกอย่างอ่ะเวลามีอะไรก็อโหสิเป็นนำไปก่อนนะแล้วก็แก้ไขไปแค่นั้นแหละ นะครับอืม นะแล้วมันก็จะไม่ผูกกรรมอะไรกันมากนะครับอืมนะ ใช้การโปรดีๆเป็นพื้นฐานดีๆแล้วปัญหามันจะเกิดน้อยลงนะครับเพราะว่าอะไร ปัญหาทั้งหลายก็เกิดจากวิบากนั่นแหละวิบากบางทีวิบากคนทำบ้าง วิบากของคนที่มามาทำงานตรงนั้นตรงนี้นะบ้าง วิบากประจำตำแหน่งบ้าง วิบากเราเองบ้างที่เป็นคนสั่งอะไรเงี้ยนะ เออมันแล้วแต่แต่ว่าคือสิ่งสลับซับซ้อนเหล่านั้นเราไม่ต้องไปรู้ถึงสายต้นสายปลายเหตุ นะเพราะว่าช่วยไม่ได้ต้องคลายช่วยจบช่วยอย่างเดียวนะครับนะ อ่าคือบางคนเนี่ย ทุกข์เพราะคำพูดคนอื่นมามากเลยเพราะว่าแบบเอาไปใส่เอาเอาคำเอาใจเขามาใส่ใจเรา <laughs> นี่คือใจใครก็ไม่ต้องใจใครใจมันแล้วตอนนี้นะ แบบไม่อย่างเดียวแล้วก็หมดใจไม่มีไม่มีใจขึ้นมารองรับอะไร นั่นแหละเป็นคุณแก่สังวัฏอย่างยิ่งเลยเพราะว่าสังวัฏมันจบด้วยตัวเองไม่เป็น นะครับ เราก็ใช้อานุภาพของเราเนี้ยการโปรดเงี้ยไปเรื่อยๆนะคลาย นะเราเคยตึงเครียดอะไรกับใครอะไรยังไงมาเนี่ยนะ เดี๋ยวมันจะคลายออกไปเอง นะนั่นแหละคลายก็ทิ้งคลายเองด้วยนะอย่างเงี้ย โปรดไปเรื่อยๆนะครับนะโอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะฝึกโปรดไปในชีวิตประจำวันตลอดนะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวมันก็มันโอเคมันเองแต่ว่าโอเคก็ทิ้งโอเคเองเหมือนกันนะไม่ต้องเอานะ โอเควันนี้จบแล้วนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสาธุครับ